มวยไม่ดูไอ้
โอ้ ดีไม่ดีผมก็จะกลับอีกคนแล้ว ไม่ได้แล้ว เราจะห้ามไหว้ครูดีไหมครูนะ
มวยคู่ต่อไปไม่ต้องไหว้ครู
ไม่ได้อีกละมันเป็นศาสตร์เป็นศิลป์ กรรมการจับบูคนทันเดี๋ยวเอาเลยไอ้กระเบือด้วยยาใส่เลยลกมา เอาบัวขาวเล็กปล่อยตัวมาหล่อลิ้น เสียบวันนี้เจอหนักแน่ ครั้งที่ผ่านมานี่เล่นเอาทางนั้น ไอ้กายสิทธิ์นี่อยู่เลย เอา นะกายสิทธิ์มานะครับเสียบขวาอีกแล้วโอ้ย แม่เจ้าเว้ย โอ้ย ถ้าวันนี้ทำได้นะเอ้ย เอา เสียบครับต่อยครับเสียบครับไหวไม่ไหวครับ ต้านอยู่ไม่อยู่ครับ เอา โอ้อย่าบอกนะว่าตัวนี้แหละ กับมือดื้อยานะเราเห็นแล้วนั่นบัวขาวโดนแล้ว โดนแล้วเรายังไม่เห็นน้ำเงินโดน เสียไป เอา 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 โห ไม่ตอบโต้เกิน3 วินาทีกรรมการนี่ต้องยุติ เสียบ นี่ยังสู้เอา บัวขาวเล็ก โอ้โห ชนะกับปาฏิหาริย์แล้วมึงเฮ้ยเสียบศอก เอา เร็ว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  ไม้ตะพด ไม้ตะพด กำแพงเพชร โอ้โหยำใหญ่ไม่ใส่เส้น อย่างนี้ ระวังนะบัวขาวนี่ประเภท อึดทนนานนะจะบอกให้ เล่งมากไปหรือเปล่าทางด้านไม้ตะพด เอาให้จบเกมยกแรก นี่ ถ้าจะเอาทางด้านบัวขาวอยู่นี่ต้องเอาให้หลับครับ ต้องเอาให้หลับ อย่าตีงูให้หลังหัก โอ้โห ทุกกระบวนท่า เอาละรอดตายแล้วเว้ย รอดตายแล้วเว้ย ถ้ารอดได้กับปาฏิหาริย์แล้วครับ เอาปล่อยตัวเลยมาปียังไม่ขึ้นเลยล่อซะแล้วเอามา มันสะใจตรงนี้แหละที่มาดูไอ้
แม่
บัวขาวต่อยนี่
ก็ชื่นชมเรื่องหัวจิตหัวใจครับ
โอ้โห เกินร้อยเกินล้านครับ ทางด้าน ไม้ตะพดนี่อย่าหมดนะ อย่าหมดนะอย่าต่อยเพลินอย่าต่อแพงนะคู่นี้ โอ้ ดูความตั้งใจนะครับของบัวขาวครับฝืนนะครับ ฝืนที่จะสู้
ขวายาวดิ
เอาแล้ว เอาแล้ว งานเข้าแล้วลุงดง งานเข้าแล้ว นี่ งานเข้าแล้ว มาเอา เอา ปั๊บไปแล้ว หมดเมื่อไหร่มึงเสร็จ หมดเมื่อไหร่
เรียกว่าไม้ตะพดนี่อย่านิ่งนะครับ
ขวายาว
อย่านิ่งอย่ายุบครับ
หมดเมื่อไหร่เสร็จ เจ้ากระบือดื้อยาครับนี่อึดทนนั่น
ขวายาวดิ
แต่งทั่วแผ่นมา
ขวายาว
ปั๊บมา เฮ้ย เฮ้ย เอาแล้ว อย่าต่อยแพง ยอมสักที่ไหน เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว งานเข้า งานเข้า
หมดไป
เฮ้ย
หมดไปหมด
ลุงดง ลุงดง อะไร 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 เอา มา บอกแล้ว หลับต้องเอาให้หลับ อย่าให้ฟื้น ฮึบตีตี ตีเสียบ มา มา มาเอาแล้ว เฮ้ย
ดันไปดิ
เฮ้ย เฮ้ยตี ตี ตีตัวแข็งตัวแข็งเสียบ เสียบ เสร็จแล้วมึงไงเสร็จแล้วมึงไง เสร็จแล้วมึงไงเอา เอานี่ เอา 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 ไป แม่เฮ้ย จับเลยไอ้บัวขาวนะวิ่งก็ใส่ก่อนเลย
300บอกว่า300 300
เอาอาชีพ300น้อยไป ต้อง3,000เอาแล้วมา มา มาเฮ้ย เฮ้ย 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 สับ เสียบ ตี ตีไม่แรงแต่ตุกติกกวนใจ มา ไม่ตะพัดได้ใจได้ทุกอย่าง โอ้โห เอาออกครับ
มาตีเลย
มา มาแพ้นี้ ตีได้ตีไปเอา ตีได้ตีไป เสียบ โอ้ โดนบ้าง โดนบ้างแล้วจะรู้สึกเสียบมาไปตะพดเสียบเสียบ เสียบต้องเอาให้อยู่ มาโอ้ เอา ต้นต้น ต้นต้น ไม่ตะพดต้นต้นเดี๋ยวดูไปไป อัพอัพอัพ ซับ ซับ
ไปแล้วไปแล้ว ตีเข่าขึ้นมาตีเข่า
เสียบตีแล้วเอา อกที่มาเสียบเอา ซ้ายไปเอาแล้วบอกแล้ว ต้นน้ำปลายน้ำ มาแล้วมาแล้วตีเอา เอาบัวขาวเล็กบัวขาวเล็ก เอาบัวขาวเล็กเสียบเอาไม้ตะพดเสียบซ้ายบัวขาว บัวขาว บัวขาวบัวขาว เสียบครับไม้ตะพด เสียบครับไม้ตะพดโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตามมาไป เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอา เอา เอาตีเอาตีเอา เฮ้ยตีเอา เอาเจ้า เอา เอาปั๊บไป เสียบ เสียบ ศอกเสียบไปละพัด มันคมไม่ยอมคนครับอย่างนี้
โอ้
โอ้โห อ้า
เอาหมดยกก่อนครับหมดยกก่อน
ว ไหม เอาไว้จ้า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  โอ้โห
ระวังดีๆครับจ่าบู ระวังดีๆ
เอาแล้ว เอาแล้วตีเล็กตีน้อยตีเข้าไปลูกเอา เอาตีไป เจ็บมาตีไปเอา โอ้ อัพปล่อยไป ตีไป มา เสียบซ้าย เสียบไป เอา ตีเอาตีเอาตีเอาเอาแล้ว ของขึ้นแล้วเอ้ย
มาอีกแล้วบัวขาวเล็ก
เอา เสียบ เอา
มา
เอาโอ้ย โอ้ย โอ้โหคนไม่ยอมคน ของจริงครับ ของจริงครับเสียบครับเอา เอา เอา โอ้
ยุบไม่ยุบไม่ตาพด
เอา
ยุบไม่ยุบ
เอา สายมาไม่ตะบดไม่ตะบด ไม่ตะบด อัพอัพ อัพเอา เอา มาเป็นชุดชุด มาเป็นชุด โอ้ย อะไร อะไรครับมาต้นน้ำปลายน้ำมาแล้ว มาเลยชุดแล้วบัวขาวเอา
ขวายาวขวายาวขวายาว
เอาอีกชุดหนึ่งมา เอา เสียบขึ้น เอา ตีเล็กตีน้อยตีเข้าไปโอ้
กรรมการช่วยกันพิจารณาครับ
คู่มวยดูเดือดนะ
มีสิทธิ์ลุ้นครับคู่นี้
รางวัลแต่ละรางวัลช่วยกันคิดวิเคราะห์แยกแยะกันให้ด้วย
เดี๋ยวชมยกสุดท้าย แม่ออกอาวุธนะลูก ถ้วยรางวัลคู่มวยดุเดือดมีให้ครับเพราะฉะนั้นยกสุดท้ายแล้ว นี่ มันต้องแบบนี้ครับบัวขาวเล็ก มา
เฮ้ยอย่าดิ
โอ้โห
อย่าถอยอย่าถอยอย่าถอย
โอ้เดินคู่เลยครับเดินคู่เลยครับอย่างนี้ครับ มาโดนศอกครับ มันเหมือนกับสไตล์เดียวกับเสกสรรออกขวัญเมืองเลยครับอย่างนี้ครับ โดนเป็นดง เอาให้ตายกันไปข้างนึงเลยครับเอาอย่างนี้ครับมา มา มาเอามาเอา เอา เอา เอา
ทีบทีบ
ทีไปทีบได้ทีไป เสียบได้เสียบไป เอาเสียบเอา เอาเสียบเอาเสียบเอาเสียบเอา เสียบให้หายสงสัยกันไปข้างหนึ่งแล้ว เสียบอีกแล้ว แรงขึ้นมาแรงขึ้นมาบัวขาว โอ้หน้าตาคล้ายกับเสกสรรด้วยครับ สรรออกขวัญเมือง หรือเมืองไทยอย่างนี้นะครับประเภทนี้แล้วเอาเมืองไทยเอาตัวแข็งเอา ตามเสียงเชียร์เอาตีเล็กตีน้อยตีเข้าไป เอาอีกนิดนึงอีกนิดนึงเร็ว อัพ อัพไป ไป ไปเอาไปเอาไปเอา เอาชุดหนึ่ง ชุดหนึ่ง ชุดหนึ่งเร็ว เร็ว ชุดหนึ่ง เอาเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
สบายตาโพ
โอ้ย
เล่นหวานเสียวอีกแล้ว
เฮ้ย เอาเสียบ เสียบเปล่า เสียบเอา โอ้ย เฮ้ย โอ้ย โอ้ย
โอ้โห
เกิดจากท้องพ่อท้องแม่มาก็เจออย่างนี้เลยพวกเราเพิ่งได้เจอครับเคยเห็นแต่ทีวีเสกสรรออกคนเมือง คนไม่ยอมคนนี่ตัวใหม่เลยนะครับ โอ้ยโอ
พ่อแม่พี่น้องแฟนบอลครั้บตบมือดังๆครับพ่อแม่พี่น้องครับโอ้โหเป็นกำลังใจให้เด็กๆครับ
โอ้โห
ได้ใจ พี่น้องแฟนหมัดแฟนมวย
น้ำเงินครับโอ้ โห
โอ้ยอย่างที่ผมบอกเลยครับถ้าตัวเท่ากันนี่ไม่ได้กินง่ายๆครับ
พวกเราก็คิด